สวัสดีครับวันนี้นายเดี่ยวคนชิวๆนำเสนอเมนู บุกผัดไข่ เมนูนี้ก็เป็นอาหารคีโตนะครับ เพื่อสุขภาพ ในการลดน้ำหนัก เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ นี่ก็เป็นวัตถุดิบในการทำ บุกผัดไข่นะครับ วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย นี่ก็คือเส้นบุกนะครับ ไข่ไก่ กระเทียม ต้นหอมซอย น้ำมันมะกอก ซีอิ๊วขาว พริกไทย และก็ เกลือหิมาลายันนะครับ เมนูนี้ก็ เหมือนข้าวผัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาหารคีโตนะครับ เพื่อสุขภาพ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราต้องเอาบุกนะครับ ไปล้างสัก 2-3 น้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปล้างก่อนนะครับ นี่ก็เป็นหน้าตาของบุกนะครับ ที่เราไป ปั่น ให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะครับ เพราะที่เราซื้อมามันเป็นแบบเส้น นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะเอาไปลวกนะครับ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาบุกที่เราปั่นไว้นะครับ ใส่ลงไปลวก ก็ตั้งน้ำไว้ สักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ เอาขึ้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดู วิธีการผัดกันนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของบุกนะครับ เมื่อเรา ลวกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะคล้ายๆเม็ดข้าวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการผัดกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเปิดไฟเลยนะครับ เอากระทะตั้งไฟ ใส่น้ำมันมะกอกลงไปนิดนึงนะครับ แล้วต่อไปเดี๋ยวเราก็จะเอากระเทียมนะครับ กระเทียมใส่ลงไป เจียวกระเทียมให้เหลืองหอมนะครับ เมนูนี้ก็ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับทำง่ายๆก็เหมือนข้าวผัดนะครับ แต่เพียงเราเปลี่ยนจากข้าวมาเป็นเส้นบุกนะครับ อาหารคีโตนะครับ เพื่อสุขภาพ ลดน้ำหนักนะครับ โอเคนะครับเมื่อกระเทียมเราเหลืองหอมแล้วนะครับต่อไปเราก็จะเอา ไข่ไก่นะครับไข่ไก่ใส่ลงไป แล้วก็ทำการผัดยีไข่ให้ เป็นชิ้นเล็กๆนะครับผัดให้แห้งๆ เมื่อไข่เราได้แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอา บุกนะครับใส่ลงไป ก็ทำการผัดไปเรื่อยๆเลยนะครับ ผัดให้แห้งนะครับ ก็จะเหมือนกับผัดข้าวผัดเลยนะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีเวลา เมื่อมีคลิปใหม่ๆลงมานะครับ จะได้เตือนให้ท่านทราบ เมื่อ ผงบุกเราแห้งดีแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำการปรุงรสนะครับ เราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากัน ต่อไปเราก็จะใส่เกลือนะครับเกลือหิมาลายันนะครับ ต่อไปก็ตามด้วย พริกไทยนะครับ พริกไทยก็ใส่เพิ่มความหอมนะครับ นี่ก็ข้าวผัด ก็จะเสร็จแล้วนะครับ บุกผัดไข่ ต่อไปเราก็จะเอาหอมซอยนะครับใส่ลงไป บุกผัดไข่นี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับ จะเห็นว่าขั้นตอนไม่มีอะไรมากนะครับทำง่ายๆ เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะลองทำตามก็ดูรายละเอียดด้านล่างนะครับแล้วก็ดูคลิปทำตามได้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูเมื่อตักเสิร์ฟใส่จานนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตักใส่ชามนะครับ บุกผัดไข่ หน้าตาสีสันก็น่ารับประทานนะครับ กลิ่นหอมโชยเลยนะครับ นี่ครับหน้าตาของ บุกผัดไข่ โอเคนะครับเราพบกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ